ทูบนะครับ อันนี้ก็เป็นนะการ นะครับจัดประเพณีนะประจำทุกปีของอำเภอขวาวสินรินทร์นะก็เป็นประเพณีนะครับ นุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรื่อมกันกรึม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นะได้มา ก็มากันหลายหมู่บ้านนะครับ ห้าสิบกว่าหมู่บ้านครับก็อีกสักครู่นะก็นะจะมี นะครับการแสดงนะครับกันกรึมนะครับก็จะเป็นนะขบวนก็จะเดินนะครับไปตามเส้น ทาง ลาดยางนี่แหละครับไปเรื่อยๆไปที่หน้าว่าการอำเภอนะ อีกสักครู่นะครับ นี่ก็นะครับขบวนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ โอ้นะที่ผ่านไปไม่ใช่เตาอบนะครับอันนั้นเป็นปราสาทนะครับ ปราสาทจำลองนะฮะ นี่ก็นะครับสาวงามก็จะมานะฮะมี การรำกันกรึมนะครับตามประเพณีนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ นะครับคนที่มาเยอะนี่ก็จะมารำกันเท่านั้นแหละครับอีกสักครู่นะครับก็ เพลงกันตรึมนะก็จะเป็นการแสดงสดนะครับ ห้าสิบกว่าหมู่บ้านนะครับก็จะน่าจะหลายหลายพันคนอยู่นะครับ ครับเพลงยังไม่มานะครับอีกสักครู่น่าน่าจะเพลงน่าจะมานะครับ ครับนี่โอ้โหนี่สาวงามเยอะแยะนะครับวันนี้ก็จะมานะครับ รำกันตรึมนะครับตามประเพณีนะของเรานะครับอืม มีสีเหลืองสีขาวสีน้ำเงินนะครับอืมสวยๆนี่มีแต่ผ้าไหมกันนะครับเพราะว่า อำเภอขวาวเราเนี่ยเน้นที่ผ้าไหมนะครับเพราะว่า อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ นะครับ ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพลงมาค่อยไลฟ์ใหม่นะครับ